นี่อันนี้ด้วยอันนี้ซื้อให้แม่ แม่นี่อ่ะเอาใส่ถุงอันนี้โรงทานให้แม่อ่ะอันนี้แม่ใส่ถุงอ่ะเปิดถุงเปิดถุง เปิดถุงอันนี้ให้แม่ อีอันนี้แป้งโคโดโมะแกะให้ลูกใช้นำอันนี้ก็ไปแหวห้องน้ำให้ลูกใส่น้ำเด้อ แล้วก็ อันนี้เอ้ยอยู่ไหน อันนี้อ่ะอันนี้ของแม่เอาเว้ยอันนี้ของแม่ค่ะ
แกมัน
นี่ โอ้
ได้
อันนี้ให้แม่อาปาเช่ไม่ชอบกิน นี่ในติดแม่ติดติดติดอันนี้ของโรงทาน อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่ ยาแก้รักษาโรคจะได้แข็งแรง
ถ่ายคืนยารักษา
โอ้นี่ขาดไม่ได้แม่ นี่ขาดไม่ได้ สบู่นกแก้วเว้ สาธุ อันนี้โรงทานนะแม่เดี๋ยวนี้มีตะลิ้วไว้ทำกับข้าวให้ลูกกิน เอ๊สาธุสบู่ยาสีฟัน
ถ่ายรูปโรยเก็บ
อันนี้แค่บางส่วนนะคะส่วนทางนี้กำลังจะทำโรงทานค่ะ
เก็บตุกทาติมกับกล้องวงจรปิด
โรงทานนะคะซื้อข้าวมา2 กระสอบ โรงทานไม่ได้อยู่นะจ๊ะ
อ้าว มันไม่น่าเก่ง
ไปแล้วโรงทานใหญ่ <laughs> บ้านจะเก๋มันตะกรมอยู่นะ ดักรถ แอบแล้วค่ะแอบค่ะแอบ
เก็บไว้ดีแล้วก็ไม่ได้ใช้
ไหน ไหนเด้อ นี่เด้อมาแอบบันไดเรียบร้อย รวมเกิน <laughs> บรรยากาศบ้านสยรัตน์นะจ๊ะบ้านชรายัตค่ะ ฮึบฮึบฮึบเอ้ย
ล้างไป ก็รู้
อันก็ชื่อจืดคือเนี่ย บรรยากาศบ้านห้าง นะคะเปิดพัดลมก่อนร้อน ว้าว อันนี้น้องแพร ส่วนอันนี้ ทีมมาหมูกะทิ อันนี้ขาดไม่ได้เลยหมาน้อยผู้ไม่เคยขาด
มากินให้หมดเลย
กินอะไรเธอก็เทให้ฉันสิ ตกใจเฮ้ยตกใจนี่มันคืออะไร
สภาพจะอิ่มแล้ว
แมงวันลง ต้องร่วมโมทนาบุญ
กระมือมาไป
ทำโรงทานค่ะ
อันนี้รอเม็ดเมยแกนยซอ
แต่โยนกอตะแกนราบอกว่าเกล็ดเลยนะ
เป็นตกหนา
เพราะว่าจะเอากลับกรุงเทพ ว้าวแม่ใหญ่นั่งดูคนทำโรงทานไม่ช่วยอะไรเลยแม่ใหญ่ แม่จะกระตักดำตีค่ะไหม
ก็เลียนแบบสงกรานต์
เออ บอกนางเมิน
โน บุพเพมันมือมันพอดได้มือตามพอดมันมันมือ